ดีค่ะ เมื่อวานมันเอียง วันนี้อาจารย์สอนมาแล้วนะว่าตั้งมือถือมันต้องยกให้มันแนวนอนตั้งแต่แรก ไม่ใช่ไปตั้งก่อนแล้วมาเอียงแล้วมันอาจจะ ทำให้มันออกมาเป็นแบบคลิปแรกอะ่ะ อันนี้คือจะลองทำคลิปที่2โดยที่จะพาเข้ามาดูใน IG ของตัวเอง เพราะมีคนขอติดตามมา เยอะหลายคนแล้วเหมือนกับว่าอยากรู้ว่าอีข้างในเนี้ยมันเป็นอ้าว มันเป็นอะไรยังไงไงนี่มากี่นาทีแล้วจะพยายามทำคลิปสั้นๆไม่เกิน 1 นาทีโอ๊ยมองไม่ค่อยเห็นเลย เนี่ยนะคะที่คนขอกันมาเยอะเดี๋ยวมันกดไปดูคนขอตรงไหนเนี่ยตอนแรกอันนี้มันเกิน 5,000 แล้วนะอยู่ๆก็พอไม่มีรูปในแบบให้ดูเนี่ยก็ออกกัน นะคะเพราะว่ากะจะเข้ามาดูรูปในแบบบอกแล้วหลายรอบเลยเราไม่สามารถเราจะลงรูปในแบบ ในสปาได้นะคะ เนี่ยมัน 1,000 เนี่ยนะคะที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร follow request อยู่ขอมา ก็ดูอยู่อะค่ะไม่รู้ใครขออะไรยังไงมาเป็นใครอะไร ยังไงนะมันตกลงมันครบ 1,000 คนไหมเนี่ยที่ขอเข้ามายังไม่ได้มีเวลา อะไรอะ กดรับเพราะว่าเวลากดรับมันจะเป็นการ ปกติจะบันทึกเอาไว้อะว่ามีใครมาขอเข้ามาบ้างก็ได้รู้ที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นขายของหรือเป็น ตุ๊กตุนตุ๊กตาหรือเป็นคนต่างประเทศบางทีก็ไม่ค่อยรับอ่ะ ชนงชนีที่ไม่รู้จักบางทีก็จะไม่ได้รับเหมือนกันนะคะอุ้ย2 นาทีละพอเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวมัน ไอ้นั่นอ่ะเดี๋ยวมันหนักเนาะโอเค ก็คือจะบอกว่ารอหน่อยค่อยๆค่อยๆรับแล้วก็ในนี้ไม่มีรูปในแบบรูปในแบบสปาที่จะจองคิวน้องคนไหนอะไรยังไงเนี่ยเราคุยกันนอกรอบอีกทีเป็นส่วนตัวเป็นความลับนะคะ ไม่ได้ เปิดเผยในสื่อเอ้ยอีแซลมอนนี่ชอบกระเด้งขึ้นมาจังเลย เราเนี่ยมันจะเป็นรูปก็เจอใครหล่อๆอ้าวหายไปไหนวะ 3,000 กว่ารูปเหลืออยู่แค่นี้ นี่มันโอ๊ย โอ๊ยไม่เอาละเดี๋ยวอันนี้หนัก เอาเป็นว่า ขอบคุณมากโอ้ยเห็นหัวเมียงอีกใช่เอาเป็นว่าขอบคุณมากที่พยายาม เข้ามาดูคลิปแล้วก็ติดตามกันนะคะเข้ามา subscribe กันเยอะๆหน่อยสิคะของ YouTube เนี่ยมันก็ได้เกินพันก็ได้ไลฟ์ได้ก็ได้นู่นนี่นั่น คิดว่าจะทำเป็นแนวคุยเกี่ยวเรื่องผู้ชายนะคะโดยเฉพาะเรื่องของน้องๆในแบบสปา คนที่มาสมัครงานคุณสมบัติเป็นไงมีคนติดต่อเข้ามาเยอะค่ะ แต่บางทีโอ้โหอายุตั้ง35 ก็ไม่รู้เนาะบางทีลูกค้าเราเองอายุแบบ 20 ปลายๆ 30 ต้นๆเองอะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันอีกทีนอกจากลูกค้าเขาชอบมันก็ต้องลองดูอะมันก็พูดไม่ได้เหมือนกันมันไม่ใช่พูดไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรตัดสินไม่ได้เหมือนกันบางคนอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้โอเคโอ้ยโอเคหลายรอบแล้วไปแล้วไปแล้วจริงๆค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ